ค่ะ Good morning ค่ะ วันนี้ <coughs> หลังจากจุไรได้ออกกำลังกายแล้วเนอะก็คือแบบจุไรจะออกกำลังกายนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีทุกวันนะคะ เพื่อให้เป็นนิสัยของเรา เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยเราทำงานเหนื่อยแล้วบางทีเราก็จะไม่มี energy นะพลังงานดีๆ มาทำงาน ออนไลน์หรือทำงานต่างๆ หลังจาก ที่เราเลิกงานประจำงานที่แบบมันต้องใช้แบบ พลังงานมากที่แบบเราจะไปทำกับคนเยอะๆนะคะ วันนี้จุไรก็มี สิ่งดีๆมาฝากเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่แบบมันให้ผลดีกับสุขภาพของเรานะคะ ก็คือยกตัวอย่างเนี่ยอย่างนโปเลียนฮิลนะคะเขาจะมีลูกชายคนหนึ่งน่ะคือแบบเขาเกิดมา สูญเสียการได้ยินนะคะเขาจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ แต่ว่านโปเลียนเนี่ยเขาเชื่อนะคะ เชื่อว่าลูกเนี่ยเขาสามารถจะหายได้นะคะ เขาก็ใช้วิธีการของกฎแรงดึงดูดก็คือมีความเชื่อมั่นว่า ความคิดของเขาการ visualization เนี่ยมันสามารถทำให้ ลูกเขากลับมา ปกติได้นะคะ มันก็มีหลาย ๆ เคสเลย เพราะว่ามันอยู่กฎของแรงดึงดูดเนี่ยมันอยู่กับ จิตของเรา จิตเราถ้าเราคิด ในสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้ไม่ดี คิดในสิ่งที่ดีก็จะได้ดีก็คือว่าเวลาเราคิดนะเราอยากได้อะไร เราคิดถึงอะไร สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ค่ะ เหมือนว่าเราคิดเรื่องเงินเนี่ยเงินจะขยายใหญ่เพราะจุไรส่วนมากเราเกิดมาจากศูนย์ จุไรก็คิดแต่เรื่องเงินเงินมันก็จะมีขยายมาทุกที่ทุกทางให้เราลงทุนให้เราทำธุรกิจเอาเงินไปงอกเงยเงินต่อเงินเนี้ยนะคะ ก็คือเหมือนกันคือจิตเราคิด เราคิดอะไรมันจะได้สิ่งนั้น คือมันจะขยายในสิ่งนั้น ถ้าจิตเราคิดที่ปัญหามันก็จะขยายใหญ่นะคะ ฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่จุไลเอามาใช้ ก็คือว่าคือจุไลแบบ เช้ามาอยากแบบมีพลังงานกับตัวเอง เราก็ได้ออกกำลังกายนะคะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถสดชื่น happiness ในตัวของเราเอง เพราะว่าการทำงานทุกอย่างธุรกิจทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเรามีความสุขในตัวเองนะเราก็จะมีพลังงานที่สามารถที่จะดึงดูดนะคะ สิ่งต่างๆออกมา แต่เราต้องแบบคิดในสิ่งที่ดี visualization การจินตนาการว่าเราอยากได้อะไรเราเป็นอะไรนะคะ แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งของโทนี่โรบินนะคะโทนี่โรบินเนี่ยเขาก็เป็นนักสร้างจิตวิญญาณเป็นนักเทรนเนอร์นะคะ พวกจิตวิญญาณต่างๆเนี่ย ให้คนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ เพราะว่ากฎของแรงดึงดูดนะคนจะรู้แค่ 5%ในโลกนะคะ ขณะจุไลเลียเขาจะใช้กฎแรงดึงดูดของการขอบคุณเนี่ยค่ะ คือเขาเอามาใช้ลอนดาเบิร์น เนี่ยเขาเอามาใช้นะคะในการขอบคุณในการใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จได้ และอย่างโทนี่โรบินเนี่ยเขาก็ได้ไป สร้าง มันมีนักกีฬาคนหนึ่งนะคะ คือแบบสร้างก็คือสร้างจินตนาการให้เขาเชื่อมั่นในตัวเองอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว นักกีฬาคนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุ เสร็จแล้วเขาจะไม่สามารถที่จะแบบเดินได้หมอบอกว่าเขาไม่สามารถเดินได้เลย แต่ โทนี่โรบินเขาก็บอกว่า ให้คุณคิดนะคะ ให้คุณคิดในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น แล้วนักกีฬาคนเนี้ยเขาก็เหมือน visualization นะคะก็ดูทีวีหรือดูอะไรต่างๆ ที่เขาดูแต่นักกีฬาดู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 ตลอดเลย เสร็จแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยเขาต้องเดินได้นะคะ แล้วก็ไปฝึกกายภาพเขาฝึกเดินฝึกเดินเขาทำอย่างเงี้ยประจำประจำจนวันหนึ่งเนี่ยเขาออกมาเดินแล้วเป็นนักกีฬาเหมือนเดิมได้นะคะ ก็คือหมอเขาบอกว่าเนี่ยเดินไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราไปเชื่อหมอเราเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดนะคะ มันก็ไม่สามารถจะเป็นจริงได้เราต้องเชื่อมั่นของเราเอง เพราะตัวเราเราก็เหมือนแบบ พระเจ้าของจักรวาลก็คือตัวเราเหมือนกัน เพราะเรามันมีจิตวิญญาณเหมือนกัน ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเราสามารถจะทำ สิ่งนี้ได้เนี่ย มันก็จะดึงดูด สถานการณ์ต่างๆ ให้เราประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนอาจารย์บัณฑิตเหมือนกัน Jurai ก็ตามอาจารย์บัณฑิตนะคะอาจารย์บัณฑิตเนี่ยเมื่อก่อนนะคะเขามาอยู่ที่ออสเตรเลียนะเขาก็เป็นนัก เขาเรียกว่าอะไรโปรดิวเซอร์หมายถึงว่าที่อยู่ในวงออเคสตราน่ะเขาก็จะมีเป็นเหมือนเป็น leader นะคะ นำของวงออเคสตรานั้นๆ จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยท่านอาจารย์เขาก็เหมือนว่าแบบมีปัญหาขึ้นมานะคะเขาก็เหมือนแบบจิตตกลงมาเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเขาคือเขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาเป็นคนไทยคนเดียว เสร็จแล้วเขาก็ไปเจอนะคะ คือเขาก็ไปเรียนกฎของแรงดึงดูด <coughs> กฎของแรงดึงดูดว่า ทำให้ คือสร้าง inspiration ว่าเขาสามารถจะสำเร็จสิ่งนี้ได้ยังไง จน <coughs> เขาเรียนจนกระทั่งนะคะ เขาได้training เขาแล้วเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยจะต้อง ประสบความสำเร็จและเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วอาจารย์บัณฑิตเขาก็ประสบความสำเร็จเขาเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเขาก็คือพระเจ้าเหมือนกัน เขาก็แบบ สามารถชนะนะคะ ในวงออเคสตราที่เป็นแบบเหมือนเป็น leader นะคะ ในวงเขาก็ประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นก็คือ อยากให้แบบเพื่อนๆนะคะ คือแล้วก็ทีมงานของ Jurai เนี่ยก็คือแบบอยากให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง ตัวเราอะสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะ คิดที่จะทำอะไรแต่ว่าเราต้องลงมือทำแล้วมีวินัยของตัวเองนะคะ Jurai เนี่ยออกกำลังกายทุกวัน ตอนนี้อยากทำไลฟ์30 วันนะ เพื่อว่าเป็นการ challenge ตัวเองว่าเอ้ยเราทำได้เราทำสิ่งนี้ได้สิ่งนั้นได้นะคะ Jurai ก็ เขาเรียกว่าอะไรเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำทุกสิ่งที่เราทำมันก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วมันก็มีผลดีนะคะ ต่อร่างกายเพราะว่าสุขภาพของเรานะคือถ้าเราไม่ลงมือทำแค่ง่ายๆเรื่องสุขภาพ 5 นาทีทุกวันเนี่ย และอีกหน่อยอนาคตนะ การประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ยากที่จะทำเรื่องอื่นๆ แค่เรื่องง่ายๆค่ะ คุณออกมา5นาที ถ้าคุณ control ตัวเองได้เนี่ยคุณก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ชมคลิปออกกำลังกายของ Jurai ค่ะลาไปก่อนค่ะ